นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Ready Player One หลังจากที่โลกล่มสลาย จึงทำให้ที่อยู่อาศัยต่างๆ มันก็เต็มไปด้วยสลัม รัฐบาลจากทั่วโลก ต่างก็ยกเลิกแก้ปัญหาทุกอย่าง จึงทำให้โลกในปี 2045 นั้น มันก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย จึงทำให้ผู้คนในอนาคต เลยหาทางรอดชีวิต โดยการเข้าไปโกยเงินในโลกเสมือนจริง อันกว้างใหญ่ ที่เราสามารถไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นใครก็ได้ ตามที่เรานั้นต้องการ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่สลัมรถพ่วงในโคลัมบัส รัฐโอไฮโอ ในปี 2045 ซึ่งเทคโนโลยีที่อยู่ในยุคนี้ มันก็ไฮเทค และก็แสนสุดจะล้ำ แต่ทว่าคุณภาพในชีวิตของมนุษย์นั้น มันกลับต่ำแบบดิ่งลงเหว จึงทำให้ประชากรล้นโลก เลยทำให้สลัมแบบรถพ่วง ที่เรียงซ้อนกลายเป็นคอนโด เลยได้รับความนิยม เพราะมันก็ใช้พื้นที่ใช้สอยไม่เยอะ ซึ่งวันนี้เองพอทางด้านเวดวัด ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ เด็กหนุ่มจากสลัม ซึ่งหลังที่เขาต้องสูญเสียทั้งพ่อและก็แม่ไป จึงทำให้พระเอกก็เลยต้องย้ายมาอาศัยอยู่กับป้าอลิส แถมในตอนนี้เขาก็ยังเบื่อหน่ายกับโลกจริง ที่มันก็เสื่อมโทรม จึงทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ก็เลยที่เลือกใช้ชีวิตในโลกออนไลน์เสมือนจริง ที่เรียกกันว่า The Oasis ซึ่งมันก็เป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นด้วยสองเพื่อนซี้อย่างทางด้านฮอลิเดย์กับมอร์โล ในเมื่อโลกเป็นจริงนั้น มันก็ห่วยแตกบัดซบสิ้นดี จึงทำให้คนที่รอดชีวิตในยุคนี้ ต่างก็หนีความจริง และออกมาใช้ชีวิตใน Oasis เพราะในโลกเสมือนจริงนี้ ไม่ว่าเราอยากจะทำอะไร เราก็สามารถทำได้ตามใจ ไม่ว่าจะเล่นสเก็ตบอร์ดจากพีระมิด หรือแม้แต่กระทั่งปีนยอดภูเขาเอเวอเรสต์กับทางด้านแบทแมน คุณก็สามารถทำมันได้หมด หรือแม้แต่การเลือกตัวละครที่คุณนั้นอยากจะเป็น จะสูง ขาว สวยหรือว่าหล่อ จะเป็นตัวละครแบบไหน ก็ทำได้ตามที่เรานั้นต้องการ และทางด้านอวตารของพระเอกในโลกเสมือนแห่งนี้ เขาก็มีชื่อว่าพาซิวัล ซึ่งในโลกแห่งนี้ พระเอกเขาก็มีเพื่อนสนิทอยู่หลายคน ทั้งเอช นักซ่อมขั้นเทพ รวมถึงทางด้านไดโตะ ยอดซามูไร และโชว์หนุ่มน้อยยอดนินจา แต่ทว่าสถานที่แห่งนี้มันก็ทำให้ผู้คนจากทั่วโลก ต่างก็ต้องหมดตัว เพราะไอเทมสุดเทพที่นอกจากมันจะสามารถ drop จากภายในเกมได้แล้ว ไอเทมพวกนี้ มันก็ยังหาซื้อได้จากที่โลกจริงได้อีก และถ้าหากคุณถูกฆ่าภายในเกม อวตารของคุณในเกมนั้น มันก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้ แต่ทว่าของที่คุณเก็บได้ หรือของทุกอย่างที่คุณซื้อนั้น ไม่ว่าจะอาวุธ หรือชุด มันก็จะสลายหายไป จึงทำให้ทุกการสูญเสียในเกม มันก็เปรียบเสมือนกับชีวิตล้มละลายในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งผลงานสร้างอันยอดเยี่ยมของทางด้านฮอลิเดย์มันก็เลยทำให้สาวกจากทั่วโลก ต่างก็คลั่งเขา แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ฮอลิเดย์ได้ตายจากโลกนี้ไป ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะตายฮอลิเดย์ก็ได้ประกาศมอบทรัพย์สินของบริษัทอันดับหนึ่งของโลก ให้แก่ใครก็ได้ที่สามารถตามหาไข่อีสเตอร์ ซึ่งมันก็เป็นกุญแจ3ดอก ที่เขาซ่อนเอาไว้ภายใน The Oasis ที่สำเร็จ ซึ่งทั้งหมดที่เล่ามา มันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคการผจญภัยของเหล่านัก gunner หรือนักผจญภัยออนไลน์ ที่ต่างก็ออกตามหากุญแจ ที่มันก็ได้ถูกซ่อนเอาไว้ แต่แล้วหลังจากที่เวลาผ่านไป 5 ปี มันก็ไม่มีใครที่สามารถหากุญแจดอกแรกพบ ซึ่งหลังที่ผู้เล่นคนหนึ่ง ได้หาปริศนาเกมแรกเจอ ซึ่งเกมนี้มันก็เป็นเกมแข่งรถ ซึ่งหากใครสามารถชนะด่านทดสอบนี้ และสามารถขับเข้าเส้นชัยได้สำเร็จ มันก็จะทำให้ผู้เล่นคนนั้น ก็จะได้ครอบครองกุญแจดอกแรกไป แต่ภายในเกมนี้มันก็ไม่ได้มีพวกแค่นักล่าไข่อย่างพระเอกเท่านั้นที่พยายามเล่นด่านนี้ แต่มันก็มีพวกนักฆ่า IOI อย่างพวกซิกเซอร์ที่เป็นลูกสมุนของบริษัทกระหายอำนาจ ที่มีเป้าหมายในการยึดครองโลกออนไลน์ เพื่อนำไปแสวงหากำไรมหาศาล ซึ่งบริษัทนี้ก็ถูกบริหารงาน โดยทางด้านโนแลนชอเลนโต ซึ่งพวกเขาก็ได้ว่าจ้างพวก gunner หลายพันหลายหมื่นคน เพื่อให้เข้าร่วมแข่งขันเกมนี้ และเอาชนะจะได้ครอบครองทรัพย์สินทั้งหมดของฮอลิเดย์ แต่ทว่าการแข่งขันรถในสนามนี้ มันก็ทำให้พระเอกได้เจอกับสาวปริศนาที่ชื่อว่าอาร์ทิมิส แต่เนื่องจากเกมในด่านนี้มันก็ยากเกินกว่าที่ฝ่าด่านเจ้าคิงคอง ที่มันก็ไล่ทุบรถของพวกผู้เล่น จึงทำให้พระเอกเขาก็เลยต้องออกไปหาเบาะแสของฮอลิเดย์เพิ่มเติม ในสถานที่ที่เรียกว่า Holiday Journal ที่สามารถเข้ามาดูสมองฮอลิเดย์ภายในห้องแห่งความทรงจำที่มันก็ถูกถ่ายเก็บบันทึกทุกช่วงเวลาตอนที่ฮอลิเดย์นั้นยังมีชีวิต จนทำให้การดูในครั้งนี้ทางด้านพระเอกเขาก็เลยได้เบาะแสสำคัญ จากคำพูดของฮอลิเดย์ว่าทำไมเราถึงไม่ลองถอยหลังสักครั้ง ถอยหลังมาให้เร็วที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ ซึ่งพอพระเอกได้ยินคำพูดนี้ ในรอบการแข่งขันรอบต่อไป ในขณะที่ทุกคนต่างก็ขับรถออกจากจุดสตาร์ทแต่ทว่าครั้งนี้พระเอกเขากลับเลือกที่เหยียบคันเร่งถอยหลังเพราะทันทีที่เขาขับรถถอยหลังออกมามันก็มีประตูลับของเกมที่มันก็สามารถพาเขาไปสู่เส้นชัยโดยไม่ถูกเจ้าไดโนเสาร์หรือคิงคองไล่จัดการปิดจ็อบและหลังที่พระเอกได้กุญแจดอกแรกเพราะว่าคำใบ้ที่สามารถไปหากุญแจดอกที่2จากทางด้านอวตารของฮอลิเดย์ได้สำเร็จ จนตอนนี้ชื่อเสียงในเกมของเขามันก็ดังไกลเป็นข่าวใหญ่ และได้ขึ้นชื่อใน scoreboard ที่ไม่เคยมีใครหน้าไหนทำมาได้ตลอด5ปีที่ผ่านมาและหลังที่พระเอกได้กุญแจกับเงินในเกมอีก100,000 เหรียญเขาก็เลยรีบพาทางด้านเอชมาทำการช็อปของในเกมทั้งระเบิดมือศักดิ์สิทธิ์ทั้งชุดสูทของผู้เล่นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ตัวเขาก็สามารถรักของในโลกแห่งความเป็นจริงได้ ซึ่งชุดสูทนี้มันก็ทำให้พระเอกสามารถรับรู้ทุกความรู้สึกได้ภายในเกมในระหว่างการเล่นและมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านโนแลนเขาก็คิดไม่ซื่อหวังที่ว่าจ้างให้ทางด้านนักฆ่ากันเนอร์อย่างไฮล็อกจัดการกำจัดพระเอกเขี่ยเขาทิ้งออกจากเกมนี้ซะและหลังที่พระเอกสามารถชนะเกมแรกได้หลังจากนั้นไม่นานทางด้านอาร์ทิมิสเธอก็ได้ขึ้นกลายเป็นอันดับ2เพราะเธอนั้นก็เห็นตอนที่พระเอกนั้นถอยหลังออกจากจุดสตาร์ทและมันก็ตามมาด้วยเอชและก็ไดโตะและก็โชตามเข้าเส้นชัยมากันอย่างพร้อมเพรียง และหลังที่พระเอกพยายามตามหาเบาะแส จากคำใบ้ซึ่งคราวนี้เขาก็ได้การช่วยเหลือจากอาร์ทิมิสในการตามหาเบาะแสจึงทำให้เขาก็สามารถชนะการเดิมพันเล็กๆน้อยๆกับทางด้านพันธรักษ์ของฮอลิเดย์ซึ่งรางวัลที่พระเอกได้มานั้นมันก็เป็นแค่เหรียญ25 เซนต์ที่พระเอกนั้นเขาก็ไม่คิดว่าเหรียญนี้มันจะมีค่าหรือสำคัญกับเขาแต่อย่างใด และหลังที่พระเอกตอบรับคำเชิญของอาร์ทิมิสในการออกเดทแรกในเกมแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าพอพระเอกเขาเคลิ้มเขากลับพูดบอกชื่อจริงในโลกของความเป็นจริงของเขาให้กับทางด้านอาร์ทิมิสได้รู้เพราะเขาก็อยากแสดงความจริงใจว่าเขานั้นก็ชอบเธอ และก็อยากเจอเธอสักครั้ง ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่ทว่าการเผลอพูดชื่อจริงของพระเอกไปในครั้งนี้มันเลยทำให้ทางด้านไฮล็อกเขาก็เลยได้ข้อมูลสำคัญที่ไปพูดบอกทางด้านโนแลนจนทำให้ตอนนี้เขาก็ได้รู้ทั้งชื่อและก็ใบหน้าที่แท้จริงของพระเอก โนแลนจึงสั่งทางด้านทีมกวาดล้างอย่างฟินาเล่ให้เธอนั้นออกตามล่าตัวของพระเอกและจัดการกับเขาแบบถอนรากถอนโคนและพอพระเอกรู้ว่าโนแลนเขาก็เล่นไม่ซื่อโดยการที่ระเบิดบ้านในสลัมของเขาทิ้งซะ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้พระเอกก็เลยรีบวิ่งหน้าตั้งกลับมาที่บ้านเพื่อจะมาพูดเตือนกับป้าของเขาให้เธอรีบหนีออกจากบ้านซะแต่ทว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะตึกที่พระเอกอาศัยอยู่มันก็พังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาของเขา จนทำให้ป้าอลิสครอบครัวเพียงคนเดียวที่หลงเหลืออยู่เธอก็ต้องมาตายจากไป และเท่านั้นยังไม่พอพระเอกก็ยังถูกชายปริศนาคนหนึ่งจับตัวมาทันทีที่เขาฟื้นตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เจอกับอาร์ทิมิสที่เธอก็มีชื่อในโลกแห่งความเป็นจริงว่าซาแมนธาเอเวอลีน ซึ่งเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไปว่าพวกเธอนั้นก็ทำงานกันเป็นทีมเพื่อพยายามกวาดล้างอำนาจชั่วของ IOI และหลังที่ซาแมนธาเธอรู้แล้วว่าคำใบ้กุญแจดอกแรกนั้นที่เขียนเอาไว้ว่าก้าวที่ไม่กล้าเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกว่าฮอลิเดย์เขาก็หลงรักทางด้านคีล่าจนแทบบ้าแต่เขานั้นก็ไม่กล้าบอกให้คีล่ารู้และพอพวกเขาพาเพื่อนๆทุกคนทำการล็อกอินมาในโลกของเกมออนไลน์เพื่อมาทำการหาเบาะแสเพิ่มเติม ซึ่งพวกเขาก็รู้มาว่าหนังสยองขวัญที่ฮอลิเดย์นั้นเกลียดที่สุดนั่นก็คือ The Shining และหลังที่ทุกคนพยายามช่วยกันหาข้อมูลเพิ่มเติมภายในหนังสยองขวัญเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้มันก็เรียกได้ว่ามันก็หลอนจนชวนหน้าขนลุกจนจิตของพวกเขานั้นมันก็แทบหลุดและพอพวกเขาได้เจอรูปของคีล่าทางด้านซาเมนธาเธอก็เลยพูดบอกกับพระเอกไป ว่าสิ่งที่ฮอลิเดย์กลัวที่สุดมันก็ไม่ใช่หนังเรื่องนี้แต่มันก็เป็นการจูบกับสาวที่เขารักจึงทำให้ในที่สุดซาเมนธาเธอก็เลยสามารถเจอกับคีล่าและสามารถเอาชนะเกมที่2นี้ได้สำเร็จจนได้ลูกกุญแจดอกที่2จากฮอลิเดย์ไป และพอทางด้านโนแลนรู้ว่าพระเอกเขาก็ยังไม่ตายจึงทำให้ทางด้านฟินาเล่เธอก็เลยสั่งให้โดรนบินทุกตัวทำการออกบินเพื่อตามล่าหาตัวพระเอกซึ่งการบุกโจมตีในครั้งนี้มันก็เลยทำให้กลุ่มของซาเมนธาเธอก็ต้องถูกกวาดล้างพร้อมกับจับตัวของเธอไปยังศูนย์ติดตามทวงหนี้ของทางด้าน IOI เพราะก่อนหน้านี้พ่อของเธอนั้นก็ต้องติดหนี้ก้อนโตจากศูนย์ติดตามทวงหนี้แห่งนี้ซึ่งก่อนที่เธอจะถูกจับซาเมนธาเธอก็ได้พาพระเอกหนีออกมาพร้อมกับส่ง message ให้เพื่อนๆของพระเอกให้พวกเขารีบมาช่วยพาพระเอกหนีซึ่งนั่นมันจึงทำให้เขาก็ได้เจอกับเอชไดโตและก็โชเด็ก11ขวบที่โคตรเก่งเรื่องการเล่นเกมซึ่งหลังที่ซาเมนธาเธอก็ถูกจับตัวมาขังอยู่ภายในตู้เพื่อทำงานใช้หนี้ในโลกเสมือนจริงให้กับพวก IOI แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เธอนั้นสวมใส่อยู่มันก็จะถูกสั่งล็อกและก็ถูกปิดตาอย่างแน่นหนา ซึ่งตอนนี้ทางฝั่งของโนแลนพวกเขาก็ได้เจอกับคำใบ้สุดท้ายโนแลนจึงสั่งให้ไฮล็อกทำการท่องคาถาเพื่อทำการเปิดใช้ลูกแก้วแห่งโอซูวอสที่มันก็สามารถสร้างเกราะกำบังเพื่อทำการปิดเพื่อไม่ให้มีผู้เล่นหน้าไหนสามารถเข้ามาที่ด้านในพื้นที่เล่นเกมแห่งนี้ได้ ส่วนทางด้านพระเอกที่เขาก็คิดจะช่วยพาทางด้านซาเมนธาหนีออกมา พวกเขาก็เลยวางแผนซ้อนแผน โดยทำการแฮ็กอุปกรณ์เชื่อมต่อของโนแลน จนในที่สุดแล้วเขาก็สามารถช่วยซาเมนธาจนเธอก็หลุดออกมาจากห้องที่ถูกปิดตายนี้ได้สำเร็จ แต่ทว่าทางด้านซาเมนธาเธอกลับพูดบอกกับพระเอกไป ว่าฉันก็อยากให้นายไปทำการระดมกองทัพพวกกันเนอร์ให้ได้มากที่สุด เพื่อออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ดาวมรณะ และฉันก็จะพยายามหาทางเปิดเกาะรอบปราสาทเพื่อให้พวกนายนั้นถล่มมันเข้าไป และหลังที่เธอรู้ว่าการปิดลูกแก้วนี้มันก็จะทำการไล่คาถาในระยะใกล้ เธอตัดสินใจที่ปลอมตัวไปทั่วซิกเกอร์ เพื่อทำการลักลอบเข้าไปที่ด้านในดาวมรณะ ส่วนทางด้านพระเอก หลังที่เขาสามารถรวบรวมผู้เล่นทุกคน ตามที่ซาเมนธาได้พูดบอกเอาไว้พร้อมกับพูดบอกแผนชั่วของทางด้านโนแลนให้กับทุกคนได้รับรู้เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนนั้นได้มุ่งหน้าไปที่ดาวมรณะ ซึ่งมันก็ได้ผล และเพียงเวลาไม่นานพวกกันเนอร์ทุกคนต่างก็แห่ยกโขยงมารวมตัวกันนับหมื่นนับแสน เพื่อหาวิธีทำลายเกาะกำบังที่ทางด้านโนแลนนั้นสร้างเอาไว้ และในที่สุดทางด้านซาเมนธาเธอก็สามารถทำลายเกาะกำบังนี้ลงได้สำเร็จ จึงทำให้โนแลนก็เลยสั่งให้พวกนักฆ่าทุกคนของ IOI ออกมาทำการตอบโต้พวกผู้เล่นคราวนี้ล่ะความวุ่นวายมันก็บังเกิด เพราะที่ด้านนอกดาวมรณะแห่งนี้ พวกเขาต่างก็งัดอาวุธทุกอย่างที่แต่ละคนมี หยิบขึ้นมาจัดการอีกฝ่ายแบบจัดหนักจัดเต็ม และพอทางด้านโนแลนคิดที่ใช้ไอเทมสุดขี้โกง อย่างเมกะกอซิลล่าร่างยักษ์ จึงทำให้ด้านไดโตะเขาก็เลยไม่มีทางเลือก ต้องตัดสินใจที่ใช้ทีเด็ดของประเทศญี่ปุ่น อย่างหุ่นกันดั้มทำการแปลร่างลงมาบูต่อสู้กับเจ้าเมกะกอซิลล่าตัวนี้ แหมอย่างเท่ ซึ่งในที่สุดพวกเขาก็สามารถร่วมด้วยช่วยกัน จัดการล้มเจ้ากอจิยักษ์ตัวนี้ได้สำเร็จ และสามารถระเบิดมันจนแหลกเละ และหลังที่พระเอกเข้ามาที่ด้านในเพื่อจะเข้ามาทำการเล่นเกมสุดท้ายของฮอลิเดย์และพอเขาได้เจอร่างอวตารของโนแลน โนแลนก็เลยพูดบอกกับพระเอกไป ว่าหากเกมนี้ฉันไม่ชนะ มันก็จะไม่มีใครหน้าไหน ที่สามารถชนะเกมนี้ได้เช่นกัน ก่อนที่ทางด้านโนแลนจะหยิบระเบิด ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่สามารถทำลายล้าง สิ่งมีชีวิตทุกอย่างใน The Oasis ซึ่งนั่นมันก็หมายถึงผู้เล่นทุกคนในเกมนี้ ต่างก็ต้องตายด้วยเช่นเดียวกัน และทันทีที่ระเบิดลูกนี้ทำงาน ทุกอย่างต่างก็ถูกล้างบาง จนตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ แต่ทันใดนั้นพอพระเอกเขารู้ว่า เขาก็เป็นเพียงคนเดียวที่ยังสามารถมีชีวิตรอด เพราะเหรียญที่พันธรักษ์ของฮอลิเดย์ให้เอาไว้ ซึ่งแท้จริงแล้วเหรียญอันนี้ มันก็คือเหรียญเพิ่มชีวิตอีกหนึ่งชีวิต จึงทำให้เกมสุดท้ายมันก็มีเพียงแค่พระเอกเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้เล่นมัน และเพียงเวลาไม่นาน พระเอกเขาก็สามารถเอาชนะเกมสุดท้ายนี้ไปแบบไม่ยากไม่เย็น โชว์ลีลาการเล่นให้กับพวกผู้เล่นทุกคนได้ดู จนเขาก็ได้รับกุญแจดอกสุดท้าย ที่มันก็เป็นกุญแจคริสตัล ก่อนที่พระเอกจะพูดบอกชื่อจริง ให้กับพวกผู้เล่นทุกคนได้รู้ ว่าตอนนี้เขาก็กำลังถูกพวก IOI ไล่ล่า และเขาก็ต้องการให้ทุกคนช่วย และในขณะที่ทุกคนก็กำลังลุ้นให้พระเอกทำการเสียบกุญแจครบทั้ง3ดอก ซึ่งในที่สุด พระเอกเขาก็ได้เจอกับไข่อีสเทอร์ของฮอลิเดย์ก่อนที่ร่างอวตารของฮอลิเดย์นั้นจะมอบปากกาให้กับพระเอกทำการเซ็นเอกสารสัญญา เพื่อทำการครอบครองทุกอย่างของ The Oasis พอเห็นแบบนี้ทางด้านพระเอกเขากลับเลือกที่ไม่เซ็นสัญญา เพราะเขาคิดว่าตอนจบในเกมมันต้องไม่จบแบบนี้ และคิดว่าครั้งนี้มันคงเป็นแค่การลองใจของทางด้านฮอลิเดย์เท่านั้น และในเมื่อพระเอกก็ไม่ยอมเซ็นสัญญาฉบับนี้ ทางด้านฮอลิเดย์ก็เลยพาพระเอกนั้นเดินมาดูบางสิ่ง ซึ่งสิ่งที่เขาได้มันก็คือสิทธิพิเศษทุกอย่าง ว่าเขาก็สามารถเลือกที่จะปิดหรือเปิด หรือแม้กระทั่งลบโอเอซิสได้ตลอดเวลา ก่อนที่ทางด้านพระเอกจะได้รับไข่จากมือของฮอลิเดย์จนมันก็ทำให้น้ำตาของเขานั้น มันก็ต้องไหลต่อหน้าต่อตาของทุกคน และหลังที่พระเอกกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง เขาก็ได้พบกับทางด้านออกเดนมอนโลพร้อมกับสัญญาฉบับใหม่ที่ยกบริษัทของฮอลิเดย์ให้กับทางด้านพระเอก พอได้ยินแบบนี้ทางด้านพระเอกก็เลยพูดบอกกับเพื่อนๆของเขาไป ว่าเราจะแบ่งหุ้นบริษัทของฮอลิเดย์แบ่งให้กับซาเมนธาเอชไดโตและก็โช ออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน ก่อนที่ทางด้านมอนโลจะพูดเฉลยให้กับพระเอกได้รู้ความจริง ว่าแท้จริงแล้วเขานั่นล่ะก็คือภัณฑารักษ์ในห้องสมุดของฮอลิเดย์และเป็นคนที่ให้ชีวิตของพระเอกเพิ่มอีกหนึ่งชีวิต จนทำให้ตอนนี้พระเอกก็เลยเปลี่ยนจากเด็กสลัมกลายเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ จึงทำให้เขาก็เลยทำการปรับปรุงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องในโลกแห่งความเป็นจริง อย่างการปิดศูนย์ทวงหนี้ที่ไม่ถูกต้อง และเลือกที่ทำการปิดเซิร์ฟทุกวันพุธและก็วันพฤหัสเพื่อให้ทุกคนนั้นได้มีเวลาหยุดพักและได้ใช้เวลาในโลกแห่งความเป็นจริงให้มากขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริง มันก็คือสิ่งเดียวที่พวกเรานั้นสามารถจับต้องได้ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ